สวัสดีครับผมพบเจอกันอีกครั้งกับ ช่องพูดไปเรื่อย วันนี้มีเรื่องอะไรมาคุยกัน ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การที่ผมใช้ อะไรในการถ่ายวิดีโอในการนั่งคุยนี้ไม่ใช่โทรศัพท์เพราะว่า โทรศัพท์ผมอยู่นี้ คือตอนนี้ผมจะใช้กล้อง Full Frame ของ Sony A7C แล้วผมใช้เลนส์ระยะไหนมั่งในการถ่าย แล้วก็เพื่อนๆชอบในมุมไหนที่ผมถ่าย อันนี้ผมจะถ่ายในมุมที่เฉียงกล้องลงมาหน่อยแล้วก็ให้เห็นพื้นที่เห็นสเปซของผมว่าผมใช้ พื้นที่ประมาณไหน คือเราจะเน้นถ่ายอยู่บนโต๊ะเพราะว่าห้องค่อนข้างที่จะรกเน้นถ่ายอยู่บนโต๊ะอันนี้ผมใช้เลนส์ตัว50 มิลลิเมตร f2 ก็ฉากหลังก็จะ ละลายหน่อยนึง ก็พอได้ แล้วก็มุมภาพก็คือผมถ่าย น่าจะ ไม่ตรงเลยยกขึ้นหน่อยประมาณสัก ประมาณ 45 องศาแล้วก็เฉียงลงมา แล้วก็จะมีไฟข้างหน้าผมตัวหนึ่ง เป็นไฟอ่านหนังสือแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นไฟต่อเนื่องแต่ว่าปกติผมจะใช้ เป็นโคม แต่นี้เราลองทำให้มันง่ายที่สุดจะได้แบบหยิบใช้สอยได้สะดวก แล้วก็ มาดูกันว่า ภาพออกมาเป็นยังไงกับ เลนส์ที่เป็น f2 50 มม. ตัวนี้เป็นเลนส์ของ Viltrox ก็คือเป็นเลนส์นอกค่าย ไม่ใช่เลนส์ในค่ายเพราะว่าเราไม่มีงบประมาณที่จะซื้อเลนส์แพงๆแบบนั้นได้ ก็ผมถือว่า กับการเริ่มต้น ในการทำวิดีโอแนว Talking Head แนวพูดคุย ผมว่าบางครั้งโทรศัพท์จะให้เราไม่ได้มาก ให้สิ่งที่เราต้องการไม่มากพอเท่ากับที่เราใช้กล้องผมก็เลย อาจจะยอมยากหน่อยแล้วก็ ตัวไมค์ผมใช้เป็น Dynamic Mic ของ Fifine แล้วก็ต่อเข้าตัว interface ตรงเนี้ย interface แล้วก็ออกจาก interface ไปแล้วก็ไปเข้าตัว ที่กล้อง คือกล้องนี่ก็จะส่งสัญญาณออกมาทาง HDMI ทั้งหมดเลยเข้ามาที่กล่อง Capture Card มาทั้งภาพและเสียงมาด้วยกันเข้ากล่อง Capture Card แล้วกล่อง Capture Card ก็จะเข้าไปที่ คอมพิวเตอร์ ใช้โปรแกรม OBS ในการถ่ายจริงๆแล้วเขาจะเอาไว้ไลฟ์แต่ว่าผมเอามาใช้ในการ อัดวิดีโอเพราะว่าผมจะมองเนี่ยอย่างถ้าเห็นอยู่ตรงจอเนี่ยจะเห็นเนี่ยแวบๆอยู่ตรงจอเนี่ยเห็นว่า ผมก็ยังจะเห็นตัวเองอยู่ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมวางกล้องไว้ประมาณ 1.5 เมตรกับไซส์50 มม.เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน ตัวไหนมั่ง เดี๋ยวนะ เลนส์อีก2ระยะให้ดูว่าเราจะได้ภาพประมาณไหน มี เอา2ระยะนี้แล้วกัน หรือว่าเดี๋ยวผมจะลองตัว เลนส์ตัว F4 ตลอดช่วงตัวนี้ F4 ตลอดช่วง อันนี้เป็นเลนส์ของค่าย เป็นเลนส์ APS-C ตัวนี้นะ อันนี้เป็นระยะ 85 เป็นระยะ อันนี้คือถ้าเราทำวิดีโอแบบรีวิวสินค้า ก็คือเราจะได้ความเนี่ยเห็นปะพอเรายกของขึ้นมาก็จะโฟกัส เสร็จแล้วเราก็จะสามารถโชว์สินค้าได้ พอเราเอาลงก็จะเห็นหน้าเรา แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือกว้างที่สุดก็คือเป็นของ Tamron ก็เป็นนอกค่ายเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็น 24 มม. แล้วผมลองให้ดู 2-3 ระยะ ตัวนี้จะเป็น 18 105 ก็เป็นเลนส์ tele เลยแหละ ตั้งแต่ wide 18 ไปถึง 105 พอมันมาอยู่ใน full frame มันก็จะเป็นจาก 18 ก็คูณ 1.5 เข้าไป 105 ก็คูณ 1.5 เข้าไป ก็จะได้ระยะที่ไกลกว่า แต่ f จะเป็น f4 ตลอดช่วง แต่พอมาอยู่ใน full frame ก็ค่า f อาจจะแตกต่างไป เดี๋ยวผมลองให้ดู ระยะแรกระยะ wide ก็จะเห็นความรกในห้องนะ ไม่ว่ากันนะ เดี๋ยวผมลองให้ดูเลย ก็จะเห็นของคือเละหมดอะห้อง โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลนส์ให้ดู เอาเป็นระยะ wide ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอเป็นระยะ tele แล้วกัน ตัวนี้เป็น 85 เดี๋ยวมาลองกันดูครับผม ครับผมนี่คือระยะ 85 ในการวางตำแหน่งเท่าๆกันเห็นไหมหน้าผมจะเต็มหมดเลย ยิ่งระยะเขาเรียกว่าไงเนี่ยยิ่งเป็นระยะซูมหรือว่าเป็นระยะที่เป็น tele มากเท่าไหร่ หน้าเราจะยิ่งดูกว้างขึ้น แต่หลังจะละลายมากเลย อันนี้คือ F ให้ดู bokeh ข้างหลังนะครับ คือข้างหลังคือจะละลายมากเลย แต่ว่าถ้าเป็นเลนส์ค่ายเนี่ยจะเป็นแบบนี้ คือแบบภาพนี้จะคมชัดมากเลย ตัวนี้เป็นเลนส์ระยะ 85 วางที่ตำแหน่งเดิม ทีนี้เดี๋ยวแต่ว่าเสียงก็ยังคงเดิม ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูเลนส์ที่เป็นระยะวาย วางไว้ไกลขนาดนี้ผมว่าน่าจะเห็นไปถึงโต๊ะข้างหลังผมเลย เป็นโซฟาข้างหลังเลย โอเค เดี๋ยวไปดูระยะต่อไป โอเค ผมเก็บตัวนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูระยะ 24 นะครับผม ไปดูกันครับผม ไป โอเค นี่คือระยะ 24 วางในตำแหน่ง ดูดิ นี่คือไฟที่ส่องหน้าผมเข้ามา จะเห็นได้ว่า <coughs> พอระยะมันไกลขึ้นก็ ไม่ใช่ระยะไกลขึ้นดิ ระยะที่มันวายขึ้นก็จะเห็นมุมทั้งหมดเลย เนี่ยไปถึงฝั่งนู้นเลยว่าจากที่ใกล้ๆ เนี่ยก็จะเห็นมุมกาแฟผมเลยเนี่ย เห็นไหมกาแฟ แล้วก็เห็นความรกของโต๊ะผมทั้งหมดเลย รวมไปถึงเห็นไฟจากคอมพิวเตอร์ผมข้างล่างด้วย นี่ครับคือระยะ 24 เป็นระยะที่แบบวายมาก อาจจะเป็นมุมที่เราใช้ นั่งเล่นกีตาร์ได้ ทีนี้ ใน OBS เราก็จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกใช้ ถ้าผมเอาระยะนี้ละเห็นไหมเห็นหน้าจอผมปะเนี่ยคือผมมอนิเตอร์อยู่ที่หน้าจอเลย <coughs> เสียงรถเข้ามาอีกละ ทีนี้ ผมสามารถปรับแสงปรับอะไรขึ้นได้เห็นปะ พอมันอยู่ไกลขึ้น ผมก็จะเพิ่มแสงเข้าไป เพื่อให้หน้าเราชัดขึ้นได้ เพิ่มที่ OBS เลย นี่ ไฟทุกอย่างอยู่ตำแหน่งเดิมหมด แล้วก็ ค่าทุกอย่าง ค่าที่กล้องที่ตั้งเอาไว้ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย แต่ว่าเปลี่ยนแค่เพียงตัวเลนส์ ที่ระยะ แตกต่างกันไป เริ่มต้นจากตอนเริ่มคลิปก็คือเป็นระยะ 50 มม. แล้วก็เป็น 85 ระยะ tele ละ 85 นี่เป็น King Portrait เลยนะสำหรับคนใช้ การถ่าย Portrait คือโอเคมากเลย ผมว่าวิดีโอเขาก็เนียบนะ แต่ว่าต้องวางไกลหน่อย ซึ่ง ตรงเนี้ยมันวางไกลมากไม่ได้ ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้นะ แต่ถ้าผมนั่งหันหลังไปฝั่งนู้น หันหลังเข้าหาจอเนี่ย ตัวเนี้ยโอเค ยิงมาจากทางที่นอนเลย ได้เต็มที่เลย ทีนี้ มาดู การตั้งค่าของผม ผมไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะ ผมใช้ฟิลเตอร์แค่ตัวเดียว ก็คือเป็น Color Key ของตัว OBS เลย ห้องก็จะรกๆอย่างนี้เลยแหละ ทีนี้ เรากลับไปที่ระยะเดิมก่อน แล้วเดี๋ยวมาคุยกันว่าผมทำอะไรกับ การตั้งค่าต่างๆไปบ้าง ไป เดี๋ยวกลับไปที่เลนส์ระยะเดิมก็คือ 50 มม.ครับผม ไป โอเค เราลืมไปตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น เลนส์ที่เป็น f4 ตลอดช่วง ไม่ว่าจะเป็นระยะไหนก็ช่าง เขาจะอยู่ที่ f4 ทีนี้ มันเป็นเลนส์ของ APS-C ซึ่งผมเอามาใส่ เป็นเลนส์ APS-C แต่ผมเอามาใส่ที่ ตัว กล้อง full frame มันก็จะมี vignette หรือว่าเขาเรียก vignette หรือว่า vignette นี่แหละประมาณนั้นแหละ รู้แค่ประมาณนี้ คือที่เขาเรียกกันนะ พอเราเอามาใส่ปุ๊บก็จะมีการ มีขอบดำ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มตรงกลาง ผม custom เอาไว้ว่าให้เขาเข้าโหมด Super 35 ก็จะซูมเข้ามาหน่อย โอเค นี่ ตอนนี้ หายไปละ แต่การจัดไฟอะไรเหมือนเดิม นี่คือ F4 นะ ทุกอย่างจะชัดหมด ให้สังเกตดูว่าข้างหลังเนี่ย ข้างหลังผมเนี่ย ก็จะชัดขึ้น ทีเนี้ยข้อดีของเลนส์ที่เป็น ซูมก็คือเราจะทำอย่างนี้ ตอนนี้ผมซูมไประยะ 35 อยู่ประมาณนี้ เฮ้ย ผมไม่คิดว่าจะได้สิ่งที่ดีขนาดนี้นะ อันนี้เป็นเลนส์ซูม เดี๋ยวผมเอาระยะไปหน่อย เหลือสัก30แล้วกัน โอเคนี่ระยะ30ผมว่า จริงๆแล้วก็พอได้นะ F4 ข้างหลังก็จะพอมีเบลอบ้างนิดหน่อย ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เท่าไหร่ ทีนี้ผมลองซูมสุดกระบอกเลยนะ สุดกระบอกเลย อันนี้คือระยะ105โอ้โห เป็นไงครับ <laughs> ซูมขนาดนี้ เยอะเกินไป เห็นหนวดชัดเลยเนี่ยมีหงอกด้วยเนี่ย โอเค ผมว่า เฮ้ยผมเพิ่ง เห็นนะว่าระยะ จริงๆแล้วเลนส์ตัวนี้ เขาใช้ได้ดีกว่าที่คิดไว้เลย ไม่คิดว่าเลนส์ที่เป็น APS-C เราจะเอามาใส่กับ Full Frame แล้วแบบดีขนาดนี้ผมว่าผมมองว่าดีนะอันนี้คือเราใช้การตั้งค่าทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมด ซึ่ง ไม่เร็วผมว่า ใช้ได้ นี่ก็คือการลองเลนส์ แต่ในแต่ละระยะของผมนะ ก็จะมี ระยะ normal สุดก็คือเลนส์ เดี๋ยวนะตัวนี้เป็น ระยะ normal สุดของผมใช้เป็นเลนส์50 f2 ตัวแรก ตัวที่2ก็เป็น85เป็นเลนส์ fix ตัวที่3ก็เป็น ระยะ24จะได้ความไว ตัวที่4คือตัวนี้เป็น เลนส์ 18-105 ของ APS-C แต่เราเอามาใช้ใน Full Frame แล้วก็ ทำการครอบเซนเซอร์เขา ระยะก็จะ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรากลับไปคุยกันที่ เลนส์ตัวแรกของผมแล้วกัน คือตัวนี้ ดูได้ความเบลอไหม เขาก็จะไม่ค่อยเบลอข้างหลังเท่าไหร่เนาะ พอได้อยู่แต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่ นิดหน่อย F4 เฮ้ยแต่ผมว่าใช้งานได้นะ ตอนแรกผมว่าจะหาแลกเลนส์อื่นแล้วแหละผมดูท่าแล้วแบบนี้ ไม่ต้องละใช้งานได้ ในงานวิดีโอนะแต่ผมไม่รู้ว่า ถ้าเป็นงานภาพนิ่งอ่ะเขาไม่ค่อยจะ work แต่ว่างานวิดีโอถ่าย 4K ยังอยู่ 4K เหมือนเดิมโอเคใช้ได้เลยตอนนี้ผมถ่ายเป็น 4K 25 เฟรมแล้วก็ตั้ง speed shutter เอาไว้ที่50 1/50 ก็คือ2เท่าของ frame rate แล้วก็ F จะเป็น F4 ยาวเลย <laughs> ได้ยินเสียงรถปะ ตัว ISO ผมใช้ที่ 1,600 ส่วน ไฟข้างหน้านี้จะเป็นไฟ แสงผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 7,000 ได้นะ เพราะว่ามันเหลืองมาก แสงตัวนี้ผมอยู่ประมาณ 3,500 จะออกสีขาวหน่อย โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวเดิมของเราก่อนตัวนี้ ระยะเดิมจะได้คุยกันชัดๆหน่อย โอเคครับเดี๋ยว เรากลับมาที่ระยะ 50 เหมือนเดิมแล้วแต่ว่าผมต้อง เอา crop sensor ออกก่อน โอเค <coughs> นี่แหละครับเราก็จะมาอยู่ที่ระยะเดิมของเรา ทุกอย่างในการตั้งค่า ทุกอย่างมีแค่ตัว 18-105 นี้ที่ผมไปปรับเพิ่มแสงขึ้นแต่ผมต้องไปลดแสงลงอีกเพราะว่า เมื่อกี้เราใช้ F ของเขา ประมาณนี้ เราใช้ F ของเขา มัน F4 นะมันจะสู้ความมืดไม่ได้ มันก็จะประมาณนี้ อันนี้คือกลับไปที่ทุกอย่างค่าปกติ นี่ก็คือการทดสอบเลนส์ในแต่ละระยะว่าในการทำ Talking Head เราควรจะใช้ระยะไหนดี ซึ่งผมก็ทำให้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วความ เบลอ หลักๆก็ขึ้นอยู่กับ ค่า f-stop ยิ่ง f กว้างเท่าไหร่คือตัวเลขน้อยคือ f กว้าง อย่าง f 1.2 ก็จะกว้างมากก็คือรูรับแสงกว้างก็จะ มีความสว่างแล้วก็เบลอหลัง f ที่แคบก็คือตั้งแต่ 4 ขึ้นไปประมาณนี้ตัวนี้เป็น f4 ตลอดช่วงก็คือแคบเขาก็จะรับแสงได้น้อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง อาจจะเพิ่มค่าต่างๆขึ้นไปอย่าง ผมไม่ได้ลุกขึ้นไปเพิ่ม ISO ที่นั่นผมก็เพิ่มจากตัวโปรแกรม OBS เอาประมาณนี้ ก็ เพื่อนๆก็คงจะเห็นละ เดี๋ยวผมจะไปตัดต่อให้ดูอีกทีว่าในแต่ละระยะเป็นตัวไหนแล้วก็ ลงให้ทุกท่านดูว่าเรา พอใจที่ตรงไหน คือเลนส์แต่ละตัวเนี่ยไม่แพงเลยเพราะว่า มันเป็น third party ผมมองว่าในการใช้งานมือใหม่เนี่ย third party ผมว่า ไม่แย่ครับผมถือว่าใช้งานได้ง่ายแล้วก็ มุมมองประมาณนี้ตัวนี้ f2 ข้างหลังก็ เบลอ เอาง่ายๆสำหรับคนที่ห้องรกแบบผมเนี่ยก็คือเราสามารถใช้งานได้ปกติ แล้วก็ เลนส์ตัวนี้ ที่คิดว่าจะไม่ work เอาไปมาก็ ใช้ได้ เป็นเลนส์อีกตัวที่ผมมองว่าใช้ได้เหมือนกัน อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนฝาฟิตอัน โอเค ผมก็จะเก็บเลนส์ก่อน โอเคเลนส์ก็จะเก็บเข้าไปละ ทีนี้ก็ มาคุยกันเรื่องระยะ ถ้าเราอยากให้ หน้าเราเรียว เราก็ใช้ เลนส์ที่เป็นระยะ wide ทีนี้ระยะ wide กับระยะ tele ต่างกันยังไง ผมจะเปรียบเทียบระหว่าง 24 กับ 85 ที่ผมมีแล้วกัน สมมติว่าเรามีฉากหลังที่ เท่ากัน เรายืนอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วมีสถาปัตยกรรมอะไรก็ได้ที่อยู่ข้างหลัง ถ้าเราอยากให้ตัวเราเด่นแล้วสถาปัตยกรรมถูกดึงเข้ามา แบบที่อยู่ข้างหลังดึงเข้ามา ให้เราใช้เลนส์ tele ยิ่งระยะ tele มากเท่าไหร่ แบบข้างหลังจะถูกดึงเข้ามา ถ้าเราอยากให้แบบข้างหลังโดนผลักออกไป ให้เราใช้ที่ระยะ wide ใช้งานยังไง เช่น ถ้าผมจะไปถ่ายที่ทะเล ผมควรใช้ระยะ wide เพราะว่าทะเลจะยิ่งดูไกลออกไป เราจะดูสวยงามดูแบบ โอเค แต่ถ้า เราไปถ่ายที่มีสถาปัตยกรรมอยู่ข้างหลัง เราอยากให้ดึงเข้ามาหาเรา เราก็ใช้ไปเลนส์ tele แล้วก็ถ่าย จะทำให้ฉากหลังเราอะขยับเข้ามาแล้วมันดู ใหญ่โตดูอลังการขึ้น ก็ระยะประมาณนี้ ส่วน Talking Head สำหรับผม ที่ผมลองผมว่า ไม่รู้เพื่อนๆชอบเหมือนกันหรือเปล่านะ ตอนเนี้ยผมว่าเลนส์50กำลังดี ระยะผมนะ แต่ว่า ถ้า มี 35 สักตัว ผมว่า น่าจะเข้ามาอีกประมาณสัก 50 เซนมาเหลืออยู่เมตรหนึ่ง เราก็จะทำอะไรใกล้ๆได้ อย่าง สมมติว่าเรา จะโชว์ของ อย่างนี้ เราก็จะเห็นของใกล้ขึ้น แต่ถ้าเป็นตัว 24 เนี่ย คือผมสามารถห่างจาก อย่างนี้เลยนะ จอขนาดนี้ได้เลย ซึ่งจะโฟกัสได้เลย ใกล้ๆอย่างนี้เลย แต่ว่าระยะ 50 คือจะต้องประมาณสัก 45 เซนมั้งตัวนี้ ก็คือถือว่าไกล ทีนี้ การใช้งาน เพื่อนๆชอบแบบไหน ระยะไหนที่ผมใส่ไปก็ ถ้าใครเข้ามาฟังก็ ลองดูด้วยว่าแบบไหนที่ชอบ แล้วก็ มุมที่ผมถ่ายเนี่ยโอเคไหม เดี๋ยวระยะ 24 ผมเล็งเห็นละ จะเห็นเต็มตัวด้วยนะ แล้วผมจะนั่งเล่นกีตาร์ให้ฟังว่า เอาไว้เล่นอีก feel หนึ่งเป็น feel ที่ชอบ ประมาณนั้นสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม รถไม้ละ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิป ที่ผมจะทำต่อไปในอนาคต แล้วก็หวังว่าทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชม จะเป็นกำลังใจให้อย่างน้อยๆก็กดไลค์ ให้กันสักหน่อยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม แล้วก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปก็คงจะยาวไปละ แต่ว่าจริงๆแล้วใน YouTube เราก็ทำยาวได้เต็มที่นะ แล้วก็ ถ้าไฟดับไปก่อนเนี่ย ผมซวยเลยทั้งนั้นวันนี้ก็ ถือว่าโอเคละ ประมาณนี้ที่ผมจะทำ ก็ เอาละ ถือว่าพอดีละ เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำเรื่องอะไร หรือว่าจะมา โชว์วิดีโอในรูปแบบไหนให้ดูเกี่ยวกับการ ทำวิดีโอ ไม่ว่าจะออกไปท่องเที่ยวหรือว่าการนั่งถ่ายบนโต๊ะ ผมจะพยายามทำ <coughs> โทษทีครับ ผมจะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับบนโต๊ะให้มากที่สุด เพราะว่า มันทำง่ายแล้วก็ เราอธิบายอะไรเราหยิบจับง่าย เพื่อให้ ทุกท่านที่เข้ามารับชม ให้ทุกคนได้ เพลิดเพลินกับวิดีโอที่ผมจะทำแล้วก็เอาสาระความรู้มาให้เรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผม ขอบคุณครับ